เวลาพูดถึงแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ เรามักจะนึกถึงตึกรามบ้านช่องที่เสียหาย มีรอยร้าวใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันไหมว่ามันอาจจะทิ้งรอยร้าวที่ลึกกว่านั้น เอาไว้ รอยร้าวที่มองไม่เห็นในสมองของเรานี่แหละครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันครับว่าผลกระทบที่ซ่อนอยู่นี้มันเป็นยังไงกันแน่ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะเอาเข้าจริงแล้ว สิ่งที่ถูกเขย่าไม่ได้มีแค่พื้นดินหรืออาคารเท่านั้น แต่มันคือความรู้สึก คือระบบประสาท แล้วก็สภาพจิตใจของคนที่เจอเหตุการณ์นั้นด้วย ซึ่งผลกระทบตรงนี้เนี่ยอาจจะรุนแรงไม่แพ้ความเสียหายทางกายภาพเลยก็ได้ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากเหตุการณ์สดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นก่อน จากนั้นไปดูผลกระทบที่จับต้องได้ แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมองของเราครับ เราจะไปดูด้วยว่างานวิจัยเขาว่าอย่างไง และสุดท้ายเราจะมาจบกันที่เรื่องของความหวัง การฟื้นตัวและพลังใจกัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ไม่คาดคิด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่พิษณุโลกครับ เป็นเหตุการณ์ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนในพื้นที่อย่างมากเลย เรื่องของเรื่องก็คือตอนเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีเนี่ยแหละครับ จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ขนาด สี่จุดห้า แมกนิจูด ศูนย์กลางอยู่ที่บางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก คือมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังหลับสบายเลยนะ แล้วอยู่ๆบ้านก็สั่น มันเลยเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดมากๆ แล้วแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้รู้สึกแค่ที่พิษณุโลกที่เดียว แต่ว่ากระจายไปกว้างมากเลยครับ ทั้งที่พิจิตร นครสวรรค์ กำแพงเพชร หรือแม้แต่บางส่วนของสุโขทัยก็ยังรู้สึกได้เลย อันนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าผลกระทบมันเป็นวงกว้างจริง ๆ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สิ่งแรกที่ทุกคนคิดถึงเลยก็คือ ผลกระทบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละครับ พวกความเสียหายทางกายภาพต่างๆ แน่นอนครับว่าเรื่องแรก ๆ ที่ทุกคนเป็นห่วงเลยก็คือ บ้านเราเป็นยังไงบ้าง โรงพยาบาล โรงเรียน ปลอดภัยหรือเปล่า มีรอยร้าวตรงไหนไหม ของจะหล่นลงมาใส่หรือเปล่า แล้วที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ กลุ่มเปราะบางครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เด็กๆ คนท้อง หรือคนที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจเนี่ย สถานการณ์แบบเนี้ยมันอันตรายกับพวกเขามากกว่าคนปกติเยอะเลย แต่รู้ไหมครับว่าความรุนแรงของแผ่นดินไหวเนี่ย องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดความรุนแรงหรือแมกนิจูดอย่างเดียวนะครับ มันมีปัจจัยอื่นอีกเพียบเลยอย่างเช่น มันเกิดตอนกี่โมง ลองคิดดูสิครับว่าแผ่นดินไหวตอนกลางคืนที่ทุกคนนอนอยู่ มันน่าจะอันตรายกว่าตอนกลางวันเยอะเลยใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ว่าตึกที่เราอยู่เนี่ยออกแบบมาดีแค่ไหน แล้วตัวเราเองเตรียมพร้อมรับมือไว้มากน้อยแค่ไหน เรื่องพวกนี้ก็มีส่วนสำคัญทั้งหมดเลย เอาละครับ จากเรื่องความเสียหายภายนอกที่เรามองเห็นกัน ทีนี้เราจะมาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้ว เราจะข้ามจากโลกภายนอก เข้าไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในตัวเรา นั่นก็คือ ปฏิกิริยาของสมอง เมื่อต้องเจอกับความเครียดแบบปัจจุบันทันด่วน มีหลายคนเลยครับที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกตอนนั้นน่ะ มันเหมือนมีคนตัวใหญ่ ๆ มาเขย่าบ้านทั้งหลังเลย บางคนใช้คำว่าเหมือนผีมาปลุก ซึ่งมันก็สะท้อนภาพได้ชัดมากเลยนะครับ คือมันทั้งตกใจ ทั้งงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะกำลังหลับอยู่ดีๆ แล้วพอรู้ตัวว่า เฮ้ย นี่มันแผ่นดินไหวนี่นา สิ่งที่ตามมาติดๆเลยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า after shock ทางใจครับ คืนนั้นหลายคนนอนไม่หลับเลย เพราะมัวแต่กังวลว่า เอ๊ะ มันจะไหวอีกรอบไหมนะ บ้านจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็เริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเช็คคนในครอบครัว เพื่อนฝูงว่าเป็นยังไงกันบ้าง สภาพแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ร่างกายเราตื่นตัวเต็มที่ แล้วก็เข้าสู่โหมดเครียดเฉียบพลัน ถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ ภาวะแบบนี้เขาเรียกว่า ภาวะเครียดเฉียบพลัน หรือ acute stress response มันเป็นเหมือนสวิตช์ฉุกเฉินในร่างกายเราเลยครับ ที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้เราพร้อมสู้ หรือหนีเอาตัวรอดจากอันตราย ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะในสถานการณ์แบบนั้น แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสวิตช์นี้มันเปิดค้างนานเกินไป มันก็จะเริ่มส่งผลเสียต่อร่างกายและสมองของเรา แล้วในระยะยาวล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็สงสัยเหมือนกันครับว่าไอเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้เนี่ยมันทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในสมองของเราบ้างในระยะยาว เขาก็เลยไปทำการศึกษากับกลุ่มคนที่เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆทั่วโลกเลยครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆอยู่ สอง ชิ้นครับ ที่ให้ภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ชิ้นแรกมาจากประเทศจีนครับ ซึ่งจะเผยให้เราเห็นด้านที่น่ากังวลของผลกระทบระยะยาว แต่อีกชิ้นหนึ่งมาจากนิวซีแลนด์ ซึ่งจะโชว์ให้เราเห็นถึงพลังการฟื้นตัวของสมองที่ต้องบอกว่ามหัศจรรย์มาก เรามาดูที่งานวิจัยในจีนกันก่อนนะครับ ผลที่ออกมาค่อนข้างน่ากังวลเลยครับ เขาพบว่าหลายปีผ่านไปแล้วเนี่ย ผู้รอดชีวิตจำนวนมากยังคงมีภาวะที่เรียกว่า พี ที เอส ดี หรือ Post Traumatic Stress Disorder อยู่เลย คือมันเป็นภาวะเครียดรุนแรงที่ทำให้เห็นภาพเหตุการณ์ร้ายๆ วนซ้ำๆในหัว ซึ่งมันส่งผลกระทบไปถึงโครงสร้างของสมองส่วนที่ควบคุมความกลัวและความกังวล จนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรเลย แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เพราะงานวิจัยที่นิวซีแลนด์เนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเลย คือมันเป็นความหวังมากๆครับ คือเขายอมรับนะว่าช่วง สองถึงสาม ปีแรกหลังเกิดเหตุเนี่ย การทำงานของสมองของผู้รอดชีวิต ทั้งความจำ การตัดสินใจอะไรต่างๆ มันแย่ลงจริง ๆ แต่เรื่องที่น่าทึ่งก็คือ พอเวลาผ่านไป แปดถึงเก้า ปี สมองของคนกลุ่มเดิมกลับฟื้นตัวจนกลับมาเป็นปกติได้เอง โอ้โห นี่มันคือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยนะครับว่าสมองของเราเนี่ยมันมีความสามารถในการเยียวยาตัวเองที่น่าเหลือเชื่อจริง ๆ พอเรารู้แบบนี้แล้วว่าสมองมันฟื้นตัวได้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่จะช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูนี้มันดีขึ้น เร็วขึ้น แล้วจะสร้างพลังใจให้กลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมได้ยังไง หัวใจหลักที่ได้จากงานวิจัยทั้งหมดก็คือ สมองของคนเราเนี่ยนะครับมันมีความยืดหยุ่นที่น่าทึ่งมากๆ หรือที่เราเรียกว่า resilient นั่นแหละครับ มันสามารถปรับตัวแล้วก็หาทางกลับมาสู่จุดสมดุลได้เสมอ ขอแค่เราให้เวลาและมีการเยียวยาที่ถูกต้องกับมัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือการช่วยกันดูแลสุขภาพใจครับ เริ่มตั้งแต่การสนับสนุนจากชุมชน หรือภาครัฐ ไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลย อย่างการหมั่นไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของคนในครอบครัว เพื่อนบ้านส่งกำลังใจให้กัน และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการหันกลับมาสำรวจใจของตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง เครียดไปไหมกังวลเกินไปหรือเปล่า แล้วถ้าหากรู้สึกว่ามันหนักเกินไปจริง ๆ การไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกันนะครับว่า ถ้าหากวันหนึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้มันเกิดขึ้นในที่ที่เราอยู่ นอกจากเรื่องการเตรียมเข้าของ เตรียมทางหนีทีไล่แล้ว เราได้เตรียมความพร้อมทางใจ เพื่อรับมือกับผลกระทบที่มองไม่เห็น แต่รุนแรงไม่แพ้กันนี้ไว้ดีแค่ไหนแล้ว